เรื่องก็มีอยู่ว่าเขาแอบมากผู้สาวเหตุจันใดเขาชี้บาบอก,บกเขาว่าพู้สึกคำว่าให้เขาใจแต่เกิดมาเขาบอกเคยอภัยเพราะผู้ยิงก็ไายแต่สูกใจคนนี้บอกเขาวิธีราะหลงสาวแต่ตีชิลลองแนวได้ดีต่อผู้มีประสบการณ์แต่เกิดมาเขาบอกเคยอภัยเพราะผู้ยิงก็ไลยแต่ถูกใจคนนี้บอกเขาวิธีราะห์ลงสาวแต่ตี เรืง,ลงเล่าดดี baby, ต่ผู้มีประสบการณ์ชี้ยากกียังตั้งใจฟังเขาชี้บอกมันบอยาก่งางนั้น่ไบอกเขาแบบนี้น้งลนเลยน้งเลยก็แต่เลี้ยวเห็นหน้าเขาไม่พอเลยน้มเด็กันเป็นแวนอยากใส่ก้อยข้นเป็น้อยอยากใส่คออ้ยนอสนัออางเลยอยากักสวนนอนเขามาชอนสวนนี้อยากยับยั้งมากนี้เขามาช้อนต้นมะขาม นามแท้เดผู้สาวอดจังแมนเจ้าก็ขาวยามยิ้มยามเวาซ้ำเนียงเจ้าก็จังแม่นม้วนคอยนีมาโจลายอยากมาก่อนมาชวนเอาเงินเลื่อน,นวลนเมื่อเป็นไผ่เอแม่ <c oughs> เห็นไอด้ดำขีลีย่กเฝ้าขี่เหือกไก่เห็นไอด้ดำคอยลอยกย่เฝ้าไายเหือเว้นบาดว่าเหือคาแขกดำคอยลอยชี้ยุชอยคันบ่อได้ชอยอยุยันชิดได้ชอยไาย <c oughs> ชียากอีหยังตั้งใจฟังเขาชิบอกมันบอยากแบบนี้บอกเขาแบบนี้น,น้าเลยเ,ลยเลยพราะแต่เลียวเห็นหน้าเขามาอีกพลอยง้ำเย้คันเป็นแววนอยากใส่ก้อยคันเป็นซอยอยากใส่คอโอ้ยเนาะ นยนางเอ้อนอยนางเอ้ยพอแตเลิวเห็นหน้าเขามาให้ปล่อยลอยงามเดชขันเป็นแหวนอยากใส่ก้อยขันเป็นสร้อยอยากใส่คออ้อยโนนางเอ,อ,อ้ยอยากยับสวนมางเขามาชอนส่วนนีอยากเป็นสวนหมากนีเขามาชอนต้นหมากคามต้องอยับห้ามตุนหมากคามงามเธอเก็บผู้สาวโว่จังมันเจ้าขาวยังตุ่นยางเว้า เงียเจ้าก็จังแมนมวนคอยนี้มักเจ้าลาอยากมาอ้อนมาช่วนเอาแมนเงื้อรวนเมื่เป็นไทยอีแมนเห็นไอ้ดำขีรีอย่าเฝ้าขีเหือกไกเห็นไอ้ดำคอยลอยอย่าเฝ้าพายเหือเว้นบาดว่าเหือขาแข่งดำคอยรอชิยูชอยคันมอได้ชอยยูยังชี้ได้ชอยพายเห็นไอ้ดำขีลีอย่าเฝ้าขีเหือกไกเห็นไอ้ดำคอยลอยอย่าเฝ้าพายเหือเว้นบาดว่าเหือขะแข่งดำคอยรอชิยูชอยคันมอได้ชอยยูยังชี้ได้ชอยพาย บาบัาบาบากแค่ทำอะไรที่ชอทบทำบ่ได้ชอยอยูยังชิได้ชอยตายโอยเหนือยนางเหนอยนางเหนือพอแต่เลี้ยวเห็นหน้าเขามาเห็บป่อเยเอยงามเดชขันเป็นแรนอยากใส่ก้อีกคันเป็นซอยอยากใส่คอโอโ้ยนอนางเงิบอายอยากส่วนมอนเข้ามาชนสุนนี่อยากเป็นสวนมากมีเข้ามาชนต้นมากข้าอ ผู้สาวโอ้ยเจ้าเมือนเจ้าขาวยามยามวาซสมยังเจ้าประจังแมนมวนคอยนี่มักเจ้าลายอยากมาอ่อนมาช่วยเอาแมงเลือกนวลจะเป็นไอรแม่เห็นไอดำขี้อย่าเฝ้าขี่เหือกกายเห็นไอดำคอยลอยอย่าเฝ้าพายเหือเว้นบาดว่าเหือขะแข้งดังคอยลอยชี้ยู่ชอยคันม่ได้ชอยอยุยังชี้ได้ชอยพายเห็นไอดำขีล่อย่าเฝ้าขี้เหือกกายเห็นไอดำคอยลอยอย่า